สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทรายจะไปน้ำตกห้วยเขค่ะ ไม่มีอะไรมากก็จะไปหาข้อมูลมาลงเพจรีวิว เพราะว่าอยากรู้ว่ามันตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง อยากรู้ด้วยตาตัวเองใช่ไหม แล้วก็จะได้เอาข้อมูลมาใส่ในเพจ
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทอีกสิบเอ็ดกิโลเมตร
เธอดูหมอกพวกนั้นสิ ดูก้อนเมฆพวกนั้นสิ ฉันอยากไปบนยอดเขาจังเลย มันดีมากบอกเลย พอเปิดวิดีโอเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรเลย แล้วพอปิดวิดีโอนะ ภูเขามาเลยจ้า เธอเห็นแสงนั้นไหม เธอดูแสงพระอาทิตย์สิ เธอมันดีมากเลยเธอ เฮ้ยมันดีอ่ะ อืม ตื่นเต้นอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาปิดตอนไหน จะไปทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ โห มันดีแบบพาโนรามา เป็นภูเขาแบบ อืม ทอดยาว เออ มันเหมือนไปเที่ยว มันเหมือนไปเที่ยว มันไม่เหมือนอยู่บ้าน แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่น้ำตกห้วยเขแล้ว ทุกคนมันดีมันร่มรื่นมากเลย มันเป็นป่ามากๆ ดีมาก ทางเดินก็ดี เฮ้ย มันว้าวอยู่นะ ว้าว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  มาคนเดียวก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เราลังเลมากเลยว่าเราจะเดินไปให้ถึงหรือว่าเราจะยังไงดี ตอนนี้ก็ถึงน้ำตกแล้วนะคะ ถึงน้ำตกห้วยเข แล้วก็น้ำก็เยอะเลยตอนนี้ สวยมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยนะคะ ที่นี่ก็สวยดีค่ะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆอำเภอมัญจาคีรีหรือว่าอยู่ หรือว่าแวะมาเที่ยวแถวนี้นะ ก็อย่าลืมแบบมาเที่ยวน้ำตกห้วยเขด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไป survey น้ำตกห้วยเขมา ก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้ไม่ได้มาเที่ยวแต่ว่ามาเก็บภาพเก็บบรรยากาศเพื่อที่จะไปลงรีวิวเนาะ ถ้าใครอยากจะหาที่ถ่ายรูปสวยๆอย่างเงี้ย ใช่ว่ามันตอบโจทย์คนมัญจาที่ช่วงนี้อาจจะยังไปเที่ยวไกลไม่ได้ ที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่แบบน่าเที่ยวมากๆเลย แล้วก็บรรยากาศดีร่มรื่นดี ถ้าถามถ้าให้คะแนนตามความชอบของตัวเองใช่ไหม ความพอใจของตัวเองก็ให้ไปเท่าไหร่ดี ให้สิบไปเลย เพราะว่ามันเกินคาด เกินกว่าที่เราคาดหวังไว้
Stop.